สี่ลี่คำนวณอัตราดอกเบีย้ยเงินฝากหวข้อท็อปิกวันนี้ฝากเงิน1 0 0 0 0ืนบาทกับแคมเปญเงินฝากเก็บออมยิ่งออมยิ่งดีจากธนาคารทออสอให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง1.85%ต่อปีนะครับสำหรับเ,เงินฝากคงเหลือที่ไม่เกิน2 0 0 0 0 0บาทนะครับอ่เดี๋ยวเราไปดูแคมเปญน,นี้กันอันนี้เป็นแคมเปญที่ปรับอัตราดอกเบี้ยนะแคมเปญเดิมปรับอัตราดอกเบี้ยใหม่เดี๋ยวไปดูกันฝากกดไลค์กดซับสไครป์คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ธนาคารนาครสงเคราะนะครับออกแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีเงินฝากออมทรัพย์ดอกเบีย้ยสูงนะครับดอกเบีย้ย1.85%ต่อปีตัวแคมเปญน,นี้นะครับเปิดบัญชีได้ตั้งแต่นะครับวันนี้จนถึง30ธันวาคม2568หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินหรือสิ้นสุดระยะเวลาโครงการนะครับโดยรายละเอียดนั้นนะครับมีดังนี้ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีนะครับให้อัตราดอกเบีย้ย1.85%นะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง500บาทอัตราดอกเบี้ยต่อปีกรณีวงเงินคงเหลือไม่เกิน2 0 0 0บาทอัตราดอกเบี้ยจะเท่ากับ1.85%ต่อปีทั้งจำนวนกรณีวงเงินคงเหลือมากกว่า2 0 0 0บาท อัตราดอกเบี้ยเท่ากับเงินฝากออมทรัพย์ปกติของธนาคารทั้งจํานวนนะครับทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามประกาศของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารนะครับระเก์และเ,ละเงือนไขรับเปิดบัญชีใหม่เฉพาะบุคคลธรรมดายกเว้นคณะบุคคลห้างหุ้นส่วนนะครับหรือยกเว้นพนักงานพนักงานสัญญาจ้างลูกจ้างของธนาคารอาคารสงเคราะห์ไม่สามารถเปิดบัญชีนี้ได้เปิดบัญชีเงินฝาก1นึ่งรายต่อ1บัญชีเท่านั้น ไม่รับเปิดบัญชีชื่อร่วมจ่ายดอกเบี้ยง,งวดบัญชีนะครับวันที่29มิถุนายนและ29ธันวาคมของทุกปีนะครับเปิดบัญชีเฉพาะสาขาห,หรือเคาน์เตอร์ธนาคารเท่านั้นรับเปิดนะครับบัตร ATM ฟรี free, และได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการออกบัตรและค่าธรรมเนียมรายปีเฉพาะในปีแรกเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงทะเบียน เพื่อเปิดบัญชีนะครับเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีกันอ่ะลิงก์นี้นะครับสนใจฝากเงินกับทกสอดอกเบีย้ยสูงรับเต็มๆไม่เสียภาษีก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลนะครับมาได้เลยนะชื่อนามสกุลอีเมลเบอร์โทรศัพท์จังหวัดนะครับและเลือกสาขาที่จะสะดวกนะครับให้ติดต่อเข้าไปนะครับก็กรอกจังหวัดมาเลยเช่นกรุงเทพใช่ไหมนะครับเลือกสาขามานะครับเลือกช่วงเวลานะครับแล้วก็ติ๊ก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ตระหนักถึงความสัมพันธ์นะครับฉบับนี้เพื่อขออนุญาตยินยอมให้เก็บรวบรวมนะครับใช้และหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของท่านนะครับท่านจะยินยอมหรือไม่ะนะปึ๊บแล้วก็ส่งข้อมูลเลยนะครับเพื่อเขาจะได้รับข้อมูลว่าเราสนใจนะครับดอกเบี้ยงเงินฝากกับทางทออสอทออสอนะครับแล้วก็เขาจะได้ติดต่อกลับมานะครับ ให้ข้อมูลหรืออะไรหรือไปสอบถามที่สาขาเลยก็ได้นะครับไม่จําเป็นจะต้องมารอตรงนี้นะคานวณดอกเบีย้ยเงินฝากนะครับเ,เงินต้น10,000บาทฝาก12เดือนดอกเบีย้ย1.85%จํานวนวัน3ามรวันดอกเบีย้ยรับ185บาทรับอัตราดอกเบีย้ยนี้ไปเลยอัตราดอกเบีย้ยยังไม่เกิน20,000บาทไม่ต้องถูกหักภาษีอัตราดอกเบีย้ยหนักที่จ่ายนะครับเพราะนั้นรับไปเต็ม สรุปเงินต้น1,000 10, 0บาทบวกดอกเบีย้ย1น5งบาทเป็น1 1 1 8 5บาทรับไปเลยนะครับก่อนจะกันนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเวลาฝากกดไลค์กด s u s cri b e คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยกลับมาพบกับซีรีส์คำนวณตัดดอกเบีย้ยเงินฝากนะครับในแคมเปญเงินฝากเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีจกธนะครทอสอสอมดณทีนี้นะครับได้ ทุกๆวันนะเดี๋ยวเราเออกแคมเปญหมุนเวียนนะครับมาพูดคุยกันแล้วก็ผัดเปลี่ยนไอตัวจำนวนเงินก่อนจากกันอสังหารีวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหาก ท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งเลงให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยสแกน QR ว o า e โค้อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกด โอนเงินนะครับแล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับมาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยง,งานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไปมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก2นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ตต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. ม,มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมัน่น นะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ C นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับจำเอาไว้ว่ามีสติอย่าลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3มศึกษาข้อมูลทาความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายใดยแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูง จำเอาไว้นะครับ สแกน QR code <c oughs> เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่ <c oughs> เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ <c oughs> เพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบ,บอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นเรามาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับบัญชีมา้าซิมมา้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ300 0 0 0บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับ2แสนถึง5าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุมบัญชีม้าสิม้าบัญชีอบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับอ e ีโว l เลด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง